จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณหยุดตามหาความรักข้อหนึ่งคุณจะมีเวลาพักผ่อน หลายๆคนนะคะ วิ่งตามหาความรักจนคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมากๆเลย บางคนก็สร้างโปรไฟล์ขึ้นมานะคะ หวังว่าจะเข้าไปในเว็บไซต์หาคู่ คุณปัดซ้ายปัดขวานะคะ คุณคิดว่าคุณจะเจอคนที่ใช่ คนที่คุณถูกใจนะคะ แล้วคุณก็ออกเดทกับพวกเขามากมาย เจอคนแปลกหน้ามากมาย แต่สุดท้ายแล้วคุณกลับพบว่าไม่มีใครเลยที่คุณถูกใจที่คุณชอบนะคะ และเมื่อคุณนะคะ หยุดวิ่งตามหาความรัก คุณจะมีเวลาพักผ่อน มีเวลาส่วนตัวของคุณเอง มีเวลาไปเจอครอบครัว มีเวลาไปเจอเพื่อนคุณ มีเวลาไปทำสวยทำหล่อ มีเวลาเอาตัวเองเนี่ยไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น ยอดเยี่ยมขึ้น มีเวลาไปออกกำลังกายดูแลสุขภาพคุณ ดูหนังซีรีส์อ่านหนังสือ และก็เข้านอนแต่หัวค่ำ ซึ่งสิ่งนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ดีและก็สำคัญมากๆเลยนะคะ ในชีวิตของคุณ ข้อสองนะคะ คุณจะได้กลับมาทบทวนว่าคนแบบไหนที่คุณต้องการจริงๆ เมื่อคุณนะคะ หยุดวิ่งตามหาความรักแล้วนะคะ คุณจะมีเวลามากมายเลย และเมื่อคุณอยู่คนเดียวเงียบๆนะคะ หัวใจคุณเนี่ยจะบอกเองว่าคุณต้องการคู่ชีวิตแบบไหน คุณต้องการผู้หญิงแบบไหน ผู้ชายแบบไหน นิสัยแบบไหน ลักษณะแบบไหนที่คุณต้องการจริงๆ และเมื่อคุณนะคะ ออกไปเจอผู้คนมากมายนะคะ คุณจะรู้เลยว่าคนที่คุณคบอยู่เนี่ยใช่หรือไม่ใช่นะคะ ซึ่งจะทำให้คุณเนี่ยไม่ฝืนคบไปต่อ และก็ไม่เสียเวลาชีวิต ข้อสามนะคะ ฝึกการอยู่คนเดียว หลายๆคนนะคะ ไม่คุ้นชินกับการอยู่คนเดียว เมื่ออกหักผิดหวังนะคะ ก็รู้สึกว่าเหงาอ้างว้างโดดเดี่ยว และคุณนะคะ ก็รีบไปมีแฟนใหม่ เมื่อคุณมีแฟนใหม่ ในตอนที่คุณรู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยว มันคือความรู้สึกที่ขาดใช่ไหมคะ คุณก็ดึงใครก็ไม่รู้นะคะ เข้ามาในชีวิตของคุณ ซึ่งทำให้คุณเนี่ยผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำซาก ดังนั้นเมื่อคุณอกหักผิดหวังนะคะ คุณต้องฝึกการอยู่คนเดียวให้คุณรู้สึกว่าคุณคุ้นชินนะคะ เหมือนกับว่าให้หัวใจคุณเนี่ยแข็งแรง เข้มแข็ง มั่นใจ ให้คุณรู้สึกว่าอุ๊ย ฉันก็อยู่คนเดียวได้ ฉันไม่ได้ต้องการใครอีกแล้ว ฉันสามารถอยู่คนเดียวได้ ฉันก็มีความสุข และเมื่อนั้นล่ะค่ะ คนดีๆนะคะ จะเข้ามาในชีวิตของคุณ ข้อสี่นะคะ ความรักจะมาหาคุณเองนะคะ เมื่อคุณหยุดวิ่งตามหาความรักใช่ไหมคะ บางคนเนี่ยตามหาความรักเหมือนกับว่าวิ่งมาราธอนวิ่ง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  คุณรู้ไหมคะว่าคุณวิ่งไล่ล่าตามหาความรัก ความรักก็จะวิ่งห่างไกลจากคุณไปทุกที แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุดหยุดไล่ตามความรัก หยุดไล่ล่าความรัก เมื่อนั้นล่ะค่ะ ความรักเนี่ยจะเข้ามาหาคุณ เพราะว่าเมื่อคุณหยุดวิ่งตามหาความรักแล้ว คุณจะมีเวลานะคะ ที่คุณเนี่ยจะกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง คุณจะรู้สึกว่าคุณมั่นใจมากขึ้นนะคะ และนี่ก็คือสิ่งที่คุณนะคะ จะได้รับเมื่อคุณหยุดตามหาความรัก ลองเอาวิธีการนี้ไปใช้ดูนะจ๊ะ หนุ่มๆสาวๆ